ครับผม Akangee จากเพจ Mahahengประกันภัยครับ รวมข้ออ้างนะครับในการครับ กดราคาของเต็นท์มือสองครับเวลาเรานำรถของเราครับไปขายครับออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าไม่ใช่ทุกเต็นท์นะครับที่เขาจะทำกันครับแต่ว่าเนี่ยครับเป็น เรื่องราวครับที่รวบรวมมาได้ครับว่าเต็นท์นะครับเขาใช้ข้ออ้างอะไรกันบ้างครับข้อแรกเลยครับเรื่องของการครับสมุดเช็คครับจากศูนย์บริการครับถ้าเกิดว่าเราเข้าไปเช็คบ่อยๆสม่ำเสมอครับ ก็จะมีบันทึกเอาไว้ครับว่าเราครับเข้าไปตรวจสอบ ทำ เช็ครถของเราครับสม่ำเสมอแค่ไหนครับทีนี้ครับเวลาเต็นท์เขาก็จะถามสมุดเล่มนี้ครับ ก็จะใช้เป็นข้ออ้างในการลดราคา ค่ารถของเราครับสองครับเรื่องของสีรถครับที่นิยมพูดกันบ่อยๆว่าสีของคุณนะครับเป็นสีนิยมหรือเปล่าถ้าสีของคุณไม่ใช่สีดำสีบอลนะครับหรือว่าสีขาวโดยทั่วไปแบบนี้ครับเขาก็จะมา พูดในเรื่องของ ตัวราคาครับที่จะทำให้ราคารถของเราครับต่ำลงครับ สามครับกุญแจสำรองครับถ้าออกรถมาใหม่ๆครับเขามีกุญแจสำรองไว้ให้ครับแนะนำว่าเก็บไว้ให้ดีครับเพราะเขาสามารถครับ แจ้งเรื่องของกุญแจไม่ครบครับแล้วก็นำมาลดราคาของเราได้ครับสี่ สภาพรอยครับขีดข่วนครับอันนี้ก็ต้องเห็นใจเขาเหมือนกันนะครับเพราะว่า รถนะครับที่มีสภาพรอยขีดข่วนหรือมีรอยบุบเข้ามาครับเวลาเขารับรถของเรามาครับเขาก็ต้องไปดำเนินการครับทำรถของเราครับอ่าให้มันเนียบครับเพื่อเขาจะได้ขายได้ครับเขาก็จะเป็นจุดที่เอามาต่อรองเราครับ ข้อสุดท้ายครับในเรื่องของปีจดทะเบียนครับมีหลายท่านครับที่ ใช้กลยุทธ์นะครับก็คือว่าขับรถข้ามปีครับขับรถข้ามปีเพื่อให้ปีจดทะเบียนของเราครับขยับเป็นปีหน้าครับอ่าแต่ครับร้านเต็นท์รถเดี๋ยวนี้ครับพอจะทราบครับเขาเช็คจากสมุดรับประกันของเราได้ครับว่าเราครับทำประกันครับช่วงไหนครับแล้วเขาก็จะประเมินจากปีที่เราทำได้ครับมีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อสอบถามเพิ่มเติมได้ในเพจ Facebook Mahahengประกันภัยครับพิมพ์ Mahaheng ภาษาอังกฤษเว้นวรรคประกันภัยภาษาไทยขอบคุณครับ